สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา Innovative Instrument นะคะ ก็ยังอยู่ที่งาน Thailand Safe at Work ครั้งที่ 34 อยู่นะคะ อันนี้สังเกตดีๆว่าทำไมพวกเราเนี่ยถึงให้ความสำคัญกับการเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้อง และมีบริการ ISO 17025 ถ้าเราพูดเองก็อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทาง service ของเราเนี่ยเข้ามาอธิบายว่าการมีสองสิ่งนี้สำคัญกับคุณลูกค้ายังไง ขอเชิญคุณมอสค่ะ
ก็ <coughs> ก่อนอื่นแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อมอสนะครับ เจษดาทองย้อยครับ รับหน้าที่ดูแลงานของ service ในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับผมด้วยความที่ทางบริษัท Innovative Instrument ของเราเนี่ยนอกจากมีฝ่ายขายแล้วก็ยังมีฝ่ายบริการ ซึ่งฝ่ายบริการของเรานะครับ ก็ดูแลในส่วนของบริการหลังการขายทั้งหมดนะครับผมก็คือในส่วนของ การสอบเทียบ การซ่อมแซม การตรวจเช็คเครื่องมือนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เราเป็นทั้ง ตัวแทนจำหน่ายและก็บริการหลังการขายด้วยเนี่ยและมีแลบของเราเอง จะทำให้เราบริการลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากที่สุดครับผม ซึ่งก็คือ ได้มาตรฐาน ISO 17025 ด้วยนะครับผมแล้วนอกจากนี้นะครับเรื่องของการสอบเทียบเนี่ย เรื่องของ ISO 17025 เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมแต่ว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยมาตรฐานของเครื่องมือแต่ละประเภท ก็จะมีมาตรฐานของตัวของเขาเองนะครับผมเช่นเครื่องวัดความร้อน ก็จะมีเซนเซอร์ wet dry glove เนาะซึ่งการสอบเทียบแต่ละเซนเซอร์ โดยวิธีการของผู้ผลิตเนี่ยจะทำให้ได้ค่าที่แม่นยำมากที่สุดนะครับผมส่วนของ Air Sampling Pump ก็จะมีเรื่องของ ISO 13137 นะครับซึ่งเป็น ISO ของ Personal Air Sampling Pump ซึ่ง ใน ISO ของ Air Sampling Pump เนี่ยก็ยังมีพูดถึงเรื่องของการสอบเทียบด้วย ISO 13137 ด้วยนะครับผมเครื่องวัดแสงก็จะมี CAE 1931 ซึ่ง CAE 1931 เนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของการสอบเทียบด้วยเช่นกันนะครับผม Noise Dose ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Noise Dose เนี่ย บางแลบสอบเทียบเนี่ยเขาจะสอบเทียบด้วยมาตรฐานเครื่องวัดเสียง แต่ว่า Noise Dose เนี่ยก็จะมีIEC 61252 ซึ่ง IEC 61252 เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องการสอบเทียบและกระบวนการสอบเทียบวิธีการสอบเทียบและเกณฑ์การกำหนดด้วยเหมือนกันนะครับผมเครื่องวัดเสียงก็จะมีIEC 61672 นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมีหัวข้อในการสอบเทียบที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ 13 หัวข้อเลย ก็ที่สำคัญก็จะมีเรื่องของ Peak C Overload อะไรพวกนี้ครับผมซึ่งอันนี้แลบทั่วๆไปบางแลบอาจจะสอบเทียบไม่ได้ ซึ่ง Innovative เราทำได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อการสอบเทียบคร่าวๆนะครับ ด้วยความที่เราเป็นทั้งตัวแทนจำหน่ายมีแลบสอบเทียบ เราก็เลย <coughs> ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดใน วิธีการในเรื่องของมาตรฐานต่างๆ ที่นำมาสอบเทียบเครื่องมือให้กับเครื่องมือที่เราขายไปแล้วก็บริการลูกค้าได้อย่างทั่วถึงนะครับผมและในเรื่องของการ นอกจากที่จะสอบเทียบแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตรวจเช็คเครื่องมือก่อนสอบเทียบเพื่อเครื่องมือที่กลับคืนสู่ลูกค้าจะได้ มีความแม่นยำแล้วก็พร้อมใช้งานมากที่สุดครับผม
ค่ะ ขอบคุณคุณมอสมากนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาจะเลือกเครื่องมือนะคะ การเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นสิ่งสำคัญนะคะ มาตรฐานของเครื่องมือและมาตรฐานของห้องแลบก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การเลือกซื้อเครื่องมืออย่าลืมตรวจสอบทั้ง 3 สิ่งนี้ด้วยนะคะ ตัวแทนจำหน่าย มาตรฐาน ISO 17025 และมาตรฐานของเครื่องมือ รวมถึงเอกสารการสอบเทียบที่สอบเทียบตามมาตรฐานของเครื่องมือด้วยค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ